การกลับมาของเหล่ากลุ่มคนที่หาเงินจากการทำบุญที่ในครั้งนี้กลับมาใหญ่กว่าเดิมและเดือดกว่าเดิมและนี่คือสาธุสองสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่วงความรู้สึกหลังดูและเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือสาธุสองแน่นอนว่านี่ก็เป็นซีซั่นที่สองนะของซีรีส์ไทยอย่างสาธุที่เพิ่งฉายซีซั่นแรกไปเมื่อปีที่แล้วเพราะงั้นแน่นอนว่าด้วยความที่นี่เป็นซีซั่นที่สองก็แนะนำว่าควรดูซีซั่นแรกมาก่อนถึงจะดูซีซั่นนี้รู้เรื่องได้นั่นเอง ส่วนตัวผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ไทยดีๆเรื่องหนึ่งเลยนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นเรื่องราวแบบนี้สักเท่าไหร่เกี่ยวกับการที่เป็นกลุ่มคนเล็กๆที่หาทางเอาตัวรอดด้วยการหวังมาโกงเงินในวัดจากกลุ่มคนเล็กๆสู่การเข้าไปพัวพันจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่กำลังจะเกิดขึ้นในซีซั่นนี้ในหลายๆเรื่องราวแน่นอนว่าบางเรื่องราวมันก็เหมือนเอาจากเรื่องจริงมาทำอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าพวกเกี่ยวกับเรื่องศาสนาที่มันเกิดขึ้นในไทยเนี่ยหลายๆอย่างเราก็เห็นได้ตามข่าวทั่วๆไปเลยจนบางเรื่องนี่ก็เรียกได้ว่ามันยิ่งใหญ่มากๆจนถ้าซีรีส์เอามาเล่าให้มันเล่นใหญ่นะมันจะเป็นยังไงซึ่งแน่นอนว่าตัวซีรีส์เขาก็ไม่ได้เอาความจริงแบบเรื่องจริงมาอะไรขนาดนั้นแต่ก็เป็นการอิงความจริงด้วยส่วนหนึ่งว่าจริงๆอ่ะมันมีช่องว่างช่องโหว่ในการใช้โกงอะไรอย่างนี้อยู่ซึ่งก็เป็นการเล่าเรื่องราวตั้งแต่ซีซั่นแรกมาแล้วนอกจากเรื่องราวของเหล่าอาชญากรรมที่มันเกิดขึ้นในการใช้ช่องโหว่ในการโกงกินแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเล่าเรื่องที่เขายังคงแฝงแง่คิดข้อคิดอยู่เรื่อยๆตลอดการเล่าเรื่องเลยเรียกได้ว่ายังคงเป็นเรื่องที่ดูเอาบันเทิงก็ได้ได้แง่คิดก็ดีอีกด้วยสำหรับสาธุสองผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเรื่องมันมีความเล่นใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนโดยเฉพาะต้นเรื่องที่สานต่อจากซีซั่นที่แล้วมาแบบติดๆกันเลยด้วยความที่เขาต้องหาเงินให้ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมในจำนวนที่มากขึ้นมากๆเพราะงั้นจึงนำมาสู่การหาเงินด้วยวิธีที่เล่นใหญ่มากขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ว่าในช่วงต้นต้นเรื่องผมยังมองว่าเป็นเหมือนการทำซ้ำจากของซีซั่นหนึ่งอยู่นะกับการที่ต้องมาคิดค้นเริ่มต้นริเริ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วก็หาทางเอาตัวรอดอะไรต่างๆแต่ว่าสิ่งที่มันหนักขึ้นกว่าซีซั่นแรกก็คือซีซั่นนี้มันจะมีความกดดันที่มากขึ้นจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยพวกเขาแค่เอาตัวรอดหาช่องโหว่เพื่อหาเงินมาให้ได้อุปสรรคยังอยู่แค่อยู่ในระดับสเกลแค่เล็กๆไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ว่าพอมาในซีซั่นนี้อุปสรรคมันกลับยิ่งยิ่งใหญ่กว่าเดิมเดิมพันในครั้งนี้รวมถึงชีวิตของคนรอบตัวของพวกเขาด้วยอะไรประมาณนั้นซึ่งมันเลยทำให้ตัวเรื่องมันค่อนข้างมีความกดดันมากขึ้นพร้อมกับการมาของสถานที่ใหม่กลุ่มตัวละครใหม่ที่นำเสนอให้มันมีความใหญ่มากขึ้นแล้วก็กว้างมากขึ้นให้เราได้เห็นถึงผลกระทบในการกระทำของเหล่าตัวละครกลุ่มนี้มากขึ้นถึงแม้ว่าบางจุดบางจังหวะเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าบางตัวละครบางสถานการณ์เนี่ยดู รีบไปหน่อยหรือใช้น้อยไปหน่อยดูใช้ไม่ค่อยคุ้มค่าไปสักนิดนึงและในช่วงครึ่งหลังก็คือสี่ตอนหลังของซีซั่นนี้บอกได้เลยว่ามันค่อนข้างเป็นการต่อยอดแล้วก็นำทุกอย่างนำมารวมผนวกกันและสานต่อออกมาได้จะเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงก็ไม่ผิดด้วยเช่นกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่บางอย่างแล้วก็เห็นได้ตามข่าวที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าในเรื่องมันก็มีช่องโหว่ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆที่เขานำเสนอขึ้นมากลายเป็นการเอาตัวรอดที่ดุเดือดมากขึ้นชิงเหลี่ยมชิงไหวพริบกันมากขึ้นเลยว่าแต่ละคนเนี่ยจะหาทางเอาตัวรอดกันมาได้ยังไงและเรื่องราวที่เขาค่อยๆหยอดมาปมปริศนาอะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าในซีซั่นนี้นี่คือเคลียร์จบในซีซั่นนี้แน่นอนจนถึงบทสรุปของเรื่องที่เป็นตอนสุดท้ายที่เรียกได้ว่าผมค่อนข้างรู้สึกว่ามันสะเทือนใจประมาณหนึ่งเลยนะจะเรียกว่าเป็นการจบเรื่องราวตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งมาจนถึงซีซั่นสองได้ดีไหมก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่ดีนะและมันยังเป็นตอนจบที่ถึงแม้จะเป็นการจบเรื่องราวของเรื่องราวหนึ่งแต่ว่าก็ยังสามารถปูเส้นทางไปยังเรื่องราวที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้อีกระดับหนึ่งด้วยเช่นกันตรงนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีด้วยนะในด้านนักแสดงนอกจากนักแสดงกลุ่มเดิมจากซีซั่นที่หนึ่งจะกลับมากันครบแล้วในซีซั่นนี้ก็ได้นักแสดงหน้าใหม่กันมาเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นเหล่าคนดังจากวงการต่างๆอะไรต่างๆมาแสดงกันเยอะมากเรียกได้ว่าหลายตัวละครหน้าใหม่กันเยอะแน่นอนว่านักแสดงกลุ่มเดิมก็แสดงกันได้ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเจมี่เจมส์พีชพัชระหรือแอลลี่หลายๆคนก็แสดงกันได้ดีอยู่แล้วและเพิ่มเติมคือเหล่านักแสดงที่เราได้เห็นซีนน้อยในซีซั่นหนึ่งพอมาในซีซั่นนี้เราได้เห็นซีนที่เยอะขึ้นพร้อมกับฝีมือที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยกลายเป็นกลุ่มตัวละครหลักที่แสดงได้ดีหรือแม้แต่ตัวละครกลุ่มใหม่หลายๆตัวละครก็มีซีนที่ให้ได้โชว์ฝีมือที่ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันแสดงได้ดีสมกับบทบาทที่ได้รับเลยบางคนนี่ผมก็ไม่คิดเลยนะก่อนหน้านี้นี่ดูเป็นอีกบทบาทหนึ่งพอมาในสาธุนี่กลายเป็นหูบางคนนี่มีความเหี้ยมโหดบางคนนี่ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันและในด้านงานสร้างด้วยความที่ซีซั่นนี้มีความเล่นใหญ่มากขึ้นบางจุดเขาก็เลยสร้างสรรค์ให้มันดูมีความยิ่งใหญ่มากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีหรือจะเป็นการสร้างซีนสร้างเรื่องราวหลายๆจุดที่เรียกได้ว่าทำได้ดีหรือมีความน่าจดจำโดยเฉพาะฉากโต๊ะอาหารที่หลายๆคนพูดถึงกลายเป็นซีนที่นำเสนอความอำมหิตโหดเหี้ยมแบบนิ่งๆเงียบๆออกมาได้ดีอีกซีนหนึ่งตรงนั้นก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ด้าน artwork ที่นำมาขึ้นในแต่ละตอนก็ยังคงได้นักวาดคนเดิมนะกลับมานำเสนอเรื่องราวเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือยังคงนำเสนอออกมาได้สวยงามมากขึ้นถ้าใครสนใจก็ไปติดตามเขากันได้นะโดยรวมสำหรับสาธุซีซั่นสองผมให้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ไทยที่แนะนำให้ดูแนะนำให้ดูมันเป็นซีรีส์อาชญากรรมที่เริ่มต้นจากคนเล็กๆไปสู่เรื่องราวที่มันใหญ่โตแล้วก็เล่าออกมาได้สนุกแล้วก็หลากหลายรสหลากหลายเรื่องราวออกมาได้ดีจะดูเอาสนุกก็ได้ดูเอาแง่คิดก็ดีถึงแม้การเล่าเรื่องในบางจุดบางจังหวะมันอาจจะดูมีตะกุกตะกักไปบ้างแต่ภาพรวมมันก็ยังนำเสนอออกมาให้เราดูสนุกแล้วก็ร่วมรุ้นไปกับตัวละครได้ดี ถ้าใครสนใจตอนนี้สาธุซีซั่นสองก็มีฉายทาง Netflix ครบแปดตอนแล้วนะ สามารถไปดูกันได้เลย และที่ว่ามาทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ถ้าใครดูมาแล้วชอบไม่ชอบหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ